สวัสดีค่ะ วันนี้ Boonk ค่ะ Close to Heaven นะคะ พามากินกันต่อในมื้อเย็น มื้อเย็นวันนี้เรามากินกันแถวใกล้ๆบ้านบุ้งเลยนะคะ อยู่ในซอยนนทบุรี 42 ถนนสนามบินน้ำค่ะ วันอาหารเย็นวันนี้บุ้งสั่งเป็นผัดไทยกับหอยทอดนะคะ หอยทอดร้านนี้ชื่อว่าหอยทอดใจเย็น เขาบอกว่าต้องใจเย็น เพราะว่าหอยทอดต้องทอดนานๆถึงจะกรอบแล้วก็อร่อย เดี๋ยวเรามาดูหน้าแม่ค้ากันก่อน นี่ คนนี้คนที่ทำผัดไทยใช่ไหมคะนี่ผัดไทยอยู่นี่นะคะ อยู่ในกระทะเลยเนี่ยกำลังแบบสุกๆเลยอะ่ะข้างล่างเป็นอะไรนะ เป็นกุ้งกับปลาหมึกใช่ไหมคะไหนพลิกให้ดูนิดนึง นี่ไงนี่ไงคือจะบอกว่าผัดไทยร้านนี้นะ ให้เยอะแล้วก็อร่อยนะ คนขายใจดีมากเลยยิ้มอีกรอบ <laughs> เดี๋ยวเราจะแอบไปดู กระทะหอยทอดกันเดี๋ยวนั่นกระทะหอยทอดอยู่ข้างในตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเดี๋ยวขอแอบดูแป๊บนึงนะ อ่ะขอดูหน้าคนทำหอยทอดหน่อย นี่ไงน่ารักมากเลยพูดเลยจริง ๆ เนี่ยค่ะ เป็นหอยทอดใกล้บ้านที่แบบบุ้งกินบ่อยมากเลย เพราะว่าหอยแม่ค้าน่ารักก็ทอดหอยทอดได้แบบว่ากรอบมากใช่ วันนี้สั่งบอกให้ทางแฟนเพจรู้แต่วันนี้บุ้งสั่งกี่ห่อคะ
สี่ค่ะ
สี่ห่อกินคนเดียว <laughs> สี่ห่อกินคนเดียวนะ จะบอกกรอบจริง ๆ นะเดี๋ยวขอดูนี่เดี๋ยวจะให้ดูในห่อนะคะ นี่ไง มันกรอบมาก ชอบมาก บุ้งก็ชอบกินหอยทอดมากเลยค่ะ คือปกติอะเวลาเอาหอยทอดกลับบ้านอะมันมักจะไม่ค่อยกรอบแล้ว คือแบบมันจะนิ่มใช่ไหมแล้วก็จะมี อะไรอะเขาเรียกอะไรอะมันจะมีเหงื่อใช่ไหมคะ แต่ว่าร้านนี้นะ พูดเลยจริง ๆ ว่า เอากลับบ้านแล้วก็ยังกรอบอร่อยอยู่ นี่เขากำลังเทลงใหม่ๆแป๊บนึงนะขอแอบดูแอบดู แอบดูแม่ค้าทำ นี่ไง นี่แหละ อร่อยจริงจังชอบเอากรอบๆนะคะ
ค่ะ
น่ารักที่สุด เนี่ยผัดไทยกำลังจะได้แล้ว ขอแอบไปส่องผัดไทยนิดนึง นี่
จ้ะ
ผัดไทยในกระทะนี่คือ2ห่อนะคะ2ห่อนะ เยอะมากเลยอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะเอากลับไปกินที่บ้าน อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ น่ากินอ่ะ ผัดไทยร้านนี้เวลาม่วงกลับบ้านบางทีไม่ได้ปรุงเลยนะ ว่ามันอร่อยอยู่แล้วอ่ะ เนี่ยมาแล้วมาแล้ว แอบดูแอบดู นี่ไง อันนี้ผัดไทย ใส่กุ้งกับปลาหมึก ห่อนี้ราคาเท่าไหร่คะ
50ค่ะ
ห่อนี้ราคา50 บาทนะคะ ใส่กันแบบจัดเต็มมาก เดี๋ยวเอามือบุ้งไปเทียบ เยอะอะเยอะให้เยอะอะ แล้วถ้าเป็นหอยทอดล่ะคะ แอบดูหอยทอดอีกรอบ หอยทอดที่เท่าไหร่คะ
35ค่ะ
35เท่านั้น จริงเปล่า
จริงๆค่ะ
เฮ้ยถูกมากเลย ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะมากินหอยทอดร้านนี้นะคะเดี๋ยวจะถ่ายดูหน้าร้านแป๊บหนึ่งนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หอยทอดใจเย็นนะคะ อยู่หน้าหมู่บ้านอัญชลีซอยนนทบุรี 42 จะอยู่เยื้องๆกับโลตัสเอ็กซ์เพรสนะคะ เดี๋ยวขอส่องก่อน นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อยู่ตรงข้ามเลย คือปกติแอบกระซิบว่าบุ้งก็จอดรถแถวแถวตรงข้ามตรงโลตัสนี่แหละค่ะ แล้วก็เดินข้ามถนนมาซื้อ เย็นตาโฟร้านนี้ก็อร่อยนะคะ แต่ว่าเขายังไม่เปิด วันนี้เลยสั่งแต่หอยทอดอย่างเดียว มาแหละ แอบส่อง แม่ค้าเขิน <laughs> อร่อยจริงๆนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปทำกินเราจะกลับไปกินที่บ้าน ปุ๊บอีกรอบนะคะ ให้ดูหอยทอดอีกรอบ แล้วน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ให้เยอะจัดเต็ม โอเค เอาล่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ใกล้ได้แล้วเนาะอย่างนี้ งั้นเดี๋ยวบุ้งไปแล้วนะ เพราะว่า จะกลับไปกินแล้ว เดี๋ยวหอยทอดบุ้งไม่กรอบ ไปแล้ว บ๊ายบาย